สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้จะพิเศษที่สุดเพราะเราจะมี Exclusive Interview เปิดใจ นักบิดที่ดังที่สุดในโลกนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เปรียบเสมือนคริสเตียโนโรนัลโดของวงการมอเตอร์สปอร์ตเลยทีเดียว วาเลโน รอสซี่เจ้าของฉายา The Doctor เขาเด็ดเขาดังแค่ไหน จัดไป แม้วาเลนติโน รอสซี่จะจบการแข่งขันที่บาเลนเซียปิดท้ายปี 2014 ในฐานะรองแชมป์และก็มีคะแนนรวมเป็นรองแชมป์โลกในปีนี้ ก็เท่ากับว่า 5 ปีแล้วนะครับ ที่รอสซี่ไม่สามารถขึ้นบัลลังก์เป็น number one ของโลกโมโต GP ได้ อย่างไรก็ตามออร่าของความเป็นซุปตาร์ ยังไงก็ตอกย้ำว่าเขาดังยิ่งกว่าแชมป์โลกปัจจุบันเสียอีก ในวงการกอล์ฟไทเกอร์วูดส์มีท่าอัปเปอร์คัต ในโลกฟุตบอล คริสเตียโนโรนัลโดมีท่ากางขายิงและโดดเก๊กดีใจ ในโลกมอไซค์รอสซี่มีท่านี้ เฮ้ยนี่คุณกำลังทำอะไร หลายคนคงสงสัย แชมป์จัดไป
Before the race, I was very impressed. This is the first time I saw you in person. You were like,
เอ้ยพี่ชาย ก่อนแข่งเฮีย
what were you doing?
ทำอะไรครับ
Meditating or what's going through your mind?
สมาธิ
No, nothing special. Just try to keep the concentration, try to
ชิลๆย้ำกับตัวเองว่าสนามแข่งเป็นไง มีกี่โค้ง แผนที่วางมาคืออะไร ไอก็ทบทวนในใจ ไม่ใส่ใจกับสิ่งรอบ ข้าง
the level of concentration.
Uh-huh. The name, your name, the doctor, the nickname. There's many like people
ฉายาคุณคือด็อกเตอร์คือคุณหมอเนี่ย ผมอยากรู้ว่าเพราะคุณเก่งเขาเลยให้ความเคารพเหมือนคนไข้สู่ฮกหมอ หรือว่าเพราะคุณเก่งเรื่องมอไซค์สามารถจะผ่าชำแหละวิเคราะห์มอไซค์ได้เหนือกว่าคนอื่นสรุปไอ้ฉายาคุณหมอนี่มันคืออะไรฮะ
What is the real meaning of the doctor?
Allora, two things.
ดูดิ
First of all, my surname, Rossi,
อ่าฮะ
is very
นามสกุลผมคือรัสซี่ และก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน นามสกุลคุณหมอหลายคนที่อิตาลีดันเป็นรัสซี่ 2. เวลาคนเรียกคุณว่าคุณหมอ มันหมายความว่าคุณต้องเก่ง good มีความรู้ ผมเก่งมอไซค์ไง
I'm the doctor of the bike.
รอสซี่นี่เขาประทับใจมากนะครับ ที่แคมเปญสิงห์ World of Speed พาคนไทยมาชมแบบใกล้ชิดขนาดนี้ รอสซี่เลยบอกขอพูดอะไรกับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตประเทศไทยหน่อยสิ
Sin Chapai.
โอเคเพื่อน และพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่คุณผู้ชมครับ ทุกจันทร์ถึงศุกร์ 16:45 น.ชอทเด็ด กีฬาแชมป์
Chapai.